สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งอีกคันหนึ่งนะคะ ค่ะจะเป็นรถ Isuzu Mu-X นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ เป็น Navigator นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ลูกค้าค่ะ ทะเบียน 6กไก่สเสือ 1601 กรุงเทพมหานครคันนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ปี 2017 นะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ เลขไมล์นะคะ ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ 102,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ 869,000 บาทค่ะลูกค้าคะค่ะจะเป็นเบาะหนังไฟฟ้านะคะคันนี้เนาะค่ะเดี๋ยวพัดพาเดินชมรอบคันแล้วก็ในห้องโดยสารนะคะ ภายในเนาะว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มด้วยในส่วนของกระจังด้านหน้าตัวรถนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์นะคะอิซูซุนะคะ แล้วก็ด้านนอกนะคะของเขานะคะจะเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนนะคะ ด้านข้างเนาะนี่เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ โคมไฟของเขาเป็นโคมไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าคะไม่มีในส่วนของรอยแตกใดๆเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเนาะคันนี้นะคะ ลูกค้าคะแล้วก็เหลี่ยมสันตัวรถของเจ้าคันนี้นะคะ ยังคงชัดเจนนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะนี่เลยนะคะ ค่ะส่วนโค้งส่วนเว้านะคะของซุ้มล้อก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ ซึ่งในส่วนของรถนะคะ ทางเพชรยนต์ของเรารับประกันในส่วนของคุณภาพตัวรถนะคะ แล้วก็โครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะลูกค้าคะค่ะ มาดูในส่วนของล้อรถกันนะคะ ลูกค้าคะ ล้อของเขานะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ 18 นิ้วนะคะ ลูกค้าคะนี่เลยนะคะ ค่ะ จะเป็นขนาดนะคะ 265/60R18 ค่ะลูกค้าคะ ค่ะจะเป็นปียาง 2021 นะคะ สัปดาห์ที่ 19 นั่นเองค่ะ เป็นยางกูสเดียเนาะค่ะ ดอกยางก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ มาพร้อมกับบันไดด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะค่ะ มีคิ้วกันสาดนะคะมาให้นะคะ ลูกค้าค่ะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของกระจกของเขานะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับบอดี้รถนะคะ ลูกค้าคะมือจับของเขาเช่นเดียวกันค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็บอดี้ด้านข้างของเขานะคะ สีตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ สวยงามลงตัวไหมคะเจ้าคันนี้เนาะค่ะ เหลี่ยมสันตัวรถยังคงชัดเจนไม่มีลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะโคมไฟด้านท้ายตัวรถนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยให้นะคะ2จุดนะคะลูกค้าค่ะมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะโคมไฟของเขาเนาะค่ะ ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะค่ะแล้วก็กระจกของเขานะคะมาพร้อมกับไลท์ฟ้านั่นเองค่ะแล้วก็มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนเนาะ ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบ Isuzu Mu-X นะคะ 3.0 นะคะขับเคลื่อน4ล้อคันนี้เลยนะคะ ค่ะเป็นรถครอบครัวอีกคันหนึ่งเลยนะคะที่น่าใช้มากๆเลยนะคะลูกค้าค่ะค่ะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะคะด้านหน้ากันนะคะค่ะประตูฝั่งคนขับนะคะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของแผงประตูเขาจะมีเป็นในส่วนของลวดลายนะคะลายไม้เนาะไม่แน่ใจว่าเป็นลายไม้สักหรือว่าลายไม้โอ๊กนะคะลูกค้าค่ะนี่นะคะค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของสี two-tone เนาะสีดำตัดครีมแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะค่ะ แล้วก็มีในส่วนของระบบป้องกันนะคะรถนะคะลาดชันแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะแล้วก็ในส่วนของค่ะพับเก็บกระจกมองข้างนะคะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะลูกค้าค่ะค่ะเบาะนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ค่ะแล้วก็พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะลูกค้าค่ะค่ะหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะหน้าจอวิทยุของเขานะคะค่ะก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังให้เนาะแล้วก็เป็นระบบ Navigator ให้นะคะลูกค้าค่ะ นี่เลยนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ AM FM ได้นะคะลูกค้าค่ะแอร์ของเขาเป็นแอร์ปรับออโต้มาให้นะคะเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ อัตโนมัตินะคะแบบนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะ แล้วก็ในส่วนเพดานด้านบนนะคะที่บังแดดยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะลูกค้าค่ะเพดานด้านบนเนาะสะอาดไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นที่เก็บแว่นตาแว่นกันแดดเนาะแล้วก็ไฟนะคะ ส่องนะคะด้านหน้าผู้โดยสารนะคะใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะค่ะ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะต้องการเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์ที่เบอร์ 095-914-3563 ค่ะลูกค้าค่ะค่ะเดี๋ยวพัดแปะเบอร์ไว้ให้ด้านล่างเนาะหรือต้องการที่จะมา test drive หรือมาดูรถตัวจริงได้นะคะเข้ามาที่ร้านเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะสาขา 2 จะอยู่ที่เสรีไทย 95 นั่นเองค่ะไม่ว่าอาชีพอะไรก็สามารถออกรถได้นะคะติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดต้องการจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพเนาะค่ะเราก็มีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยรวมไปถึงลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมารับรถด้วยตัวเองเรามีบริการสไลด์รถไปส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะค่ะด้านหน้าคอนโซลนะคะลูกค้าค่ะก็มีช่องนะคะเก็บสัมภาระหรือว่าเก็บเอกสารนะคะ2ช่องเนาะค่ะ ด้านหน้านะคะกว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็สภาพตัวรถของเขานะคะใหม่กริบเลยนะคะถือว่าเจ้าของเดิมนะคะรักษารถคันนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะลูกค้าค่ะค่ะแล้วก็ที่พักแขนเนาะก็สามารถที่จะเก็บสัมภาระได้นะคะตรงนี้นะคะก็วางแก้วน้ำแก้วกาแฟได้เนาะ มาต่อด้วยในส่วนของประตูนะคะค่ะน็อตตรงประตูนะคะไม่มีรอยแกะรอยไขใดๆเลยนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยแล้วก็เพจนะคะค่ะเดิมๆจากโรงงานนะคะยังชัดเจนนะคะทุกตัวอักษรเลยนะคะลูกค้าค่ะแล้วก็ในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตประตูนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะค่ะ เพราะว่าในส่วนของเพชรยนต์ของเรานะคะรับประกันในส่วนของโครงสร้างเนาะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะค่ะมาต่อในส่วนของผู้โดยสารนะคะด้านหลังกันนะคะเป็นเบาะหนังนะคะสีครีมเช่นเดียวกันนะคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยเพดานด้านบนนะคะสะอาดไม่มีรอยคราบเปื้อนนะคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะไม่มีรอยเจิมเนาะนี่เลยนะคะค่ะแอร์ของเขานะคะมีแยกให้ทั้งผู้โดยสารนะคะแถวกลางนะคะด้านหลังเนาะไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะเดินทางไกลพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะค่ะกว้างขวางมากๆเลยนะคะตอบโจทย์สำหรับ ลูกค้าที่ตามหารถครอบครัวนะคะคันนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะค่ะสภาพรถนะคะยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะคันนี้นะคะน่าใช้งานมากๆเลยมีนะคะช่องเก็บเอกสารให้ด้านหลังนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะมีที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารแถวหลังด้วยนะคะลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะ ค่ะ สภาพรถ ยังคงโอเคเลยนะคะแล้วก็ผู้โดยสารนะคะที่นั่งด้านหลังนะคะค่ะก็เป็นเบาะหนังสีครีมเช่นเดียวกันนะคะสามารถพับเก็บได้นะคะเพื่อที่จะวางสัมภาระสิ่งของของท่านเนาะค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะรีบติดต่อหาน้องพัดเลยนะคะช้าหมดอดสิทธิ์เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะเนื่องจากว่าร้านเพชรยนต์ของเรานะคะมีลูกค้าเข้ามาดูรถทุกวันเลยนะคะเป็นจำนวนมากเลยนะคะลูกค้าคะรีบติดต่อเข้ามานะคะเดี๋ยวพัดคันนี้นะคะรถที่น่าใช้อีกคันนะคะ ค่ะมาต่อด้วยในส่วนของด้านหลังกันนะคะลูกค้าคะที่เก็บสัมภาระเนาะถ้าอย่างที่พัดบอกค่ะพับเบาะไปนะคะก็จะสามารถวางสัมภาระของลูกค้านะคะได้เป็นจำนวนมากเลยนะคะนี่ค่ะพับเบาะไปแล้วนะคะมันก็จะสามารถที่จะวางสัมภาระกระเป๋าเดินทางของลูกค้านะคะได้หลายใบเลยนะคะประมาณ 5-6 ใบเลยนะคะสำหรับใบใหญ่ๆเนาะหรือว่าจะขนของนะคะค่ะ ที่นั่งรถของลูกนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะค่ะขนได้เยอะมากๆเลยนะคะมีที่วางแก้วน้ำสำหรับผู้โดยสารแถวหลังเนาะ ค่ะนี่เลยนะคะ มีกล่องให้นะคะลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ ค่ะน็อตนะคะไม่มีรอยขยับรอยไขใดๆเลยนะคะสภาพยังเดิมๆจากโรงงานรวมถึงรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะลูกค้าค่ะโช้คนะคะฝาประตูท้ายนะคะยังคงใช้งานได้ปกติเลยนะคะลูกค้าค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ติดต่อหาน้องพัดเพชรยนต์นะคะ ที่เบอร์ 095-914-3563 นั่นเองค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะ จะโทรหรือว่าทักเข้ามาทิ้งไว้ทางไลน์ก็ได้เลยนะคะ พัดก็ขอฝากรถ Isuzu Mu-X 3.0 Navigator นะคะ ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ปี 2017 ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ 102,000 กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 869,000 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ มีกุญแจสำรองให้ด้วยเนาะค่ะ แล้วก็ฝากคุณลูกค้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพัชจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ